안녕하세요 สวัสดีทุกๆคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกาหลี Everyday และนี่คือเกาหลี 4 นาที รายการที่จะพาทุกๆคนมารู้จักกับเรื่องราวต่างๆของประเทศเกาหลีในเวลาเพียง 4 นาทีครับ สำหรับแฟนคลับเกาหลีหลายๆคนนะครับผมน่าจะคุ้นเคยนะครับกับหมู่บ้านที่มีสีสันสดใสนะครับผมที่ต้องบอกว่าเห็นกันตามสื่อต่างๆมากมายเลยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นหมู่บ้านที่ เมื่อไปเกาหลีต้องไปเยือนสักครั้งหนึ่งนะครับผมหลายๆคนบอกว่าอย่างนั้นเลยนะเนื่องจากว่านะครับผมเป็นหมู่บ้านที่มีสีสันสดใสเหมาะแก่การถ่ายรูปเก๋ๆสวยๆอัปเดตลงโซเชียลมีเดียกันเป็นอย่างมากเลยนะครับโดยในวันนี้เกาหลี 4 นาทีจะขอพาทุกๆคนไปรู้จักกับเรื่องราวต่างๆของหมู่บ้านแห่งนี้กันนะครับผมกับปูซาน Gamcheon Culture Village นะครับผมหรือว่าหมู่บ้านวัฒนธรรมคัมชอนนั่นเองครับ โดยหมู่บ้านวัฒนธรรมคัมชอนนะครับผมเป็นหมู่บ้านที่ตั้งขึ้นอยู่ในเขตคัมชอนนะครับผมปูซานนั่นเองนะครับผมสร้างอยู่บนเนินเขาสูงชันนะครับซึ่งมีเอกลักษณ์นะครับผมอยู่ตรงที่มีถนนหนทางและตรอกซอกซอยเป็นจำนวนมากราวกับเป็นเขาวงกตเลยก็ว่าได้นะครับผมอีกทั้งบ้านเรือนต่างๆในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับมักจะมีการทาสีสันด้วยความสวยสดงดงามนะครับผมซึ่งก็มีการปรับปรุงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เองนะครับผมเพื่อเป็นการดึงดูดเหล่านักท่องเที่ยวนั่นเอง โดยมีชื่อเรียกแบบเล่นๆว่าซานโตรินีของเกาหลีนะครับผมรวมไปถึงมาชูปิกชูแห่งปูซานนั่นเองครับ สำหรับประวัติของหมู่บ้านวัฒนธรรมคัมชอนแห่งนี้นะครับผมสร้างขึ้นมาในช่วงปีคศ 1920 ถึง 1930 นะครับผม โดยเริ่มต้นจากฝ่ายบริหารของเมืองปูซานนะครับผมที่ต้องการที่จะย้ายประชากรชาวเกาหลีนะครับที่เป็นชนชั้นแรงงานไปอยู่รวมกันนะครับผมท่ามกลางการฟื้นฟูประเทศภายหลังจากสงครามนะครับผมในช่วงปีคศ 1955 นั่นเองครับโดยมีครอบครัวกว่า 800 ครอบครัวนะครับผมย้ายไปที่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับผมซึ่งมีส่วนทำให้เกิดการเติบโตของชุมชนนักพรตหรือที่รู้จักกันในนามว่าแทกึกโดนั่นเองครับ โดยในช่วงทศวรรษที่ 70 นะครับผมอาคารบ้านเรือนยังคงทำจากไม้นะครับผมและก็มีเพียงชั้นเดียวเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าหลังจากนั้นในช่วงทศวรรษที่ 80 และ 90 นะครับผมก็ได้มีการใช้วัสดุอื่นๆนะครับผมมาสร้างบ้านนะครับผมให้ดียิ่งขึ้นนะแต่เนื่องจากว่าเป็นช่วงที่มีการฟื้นฟูประเทศนั่นเองนะครับผมทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนในหมู่บ้านนั้นก็ยังคงต้องใช้ชีวิตด้วยความยากจนและก็ยากลำบากเป็นอย่างมากเลยครับและต่อมาในปีคศ 2009 นะครับผมกระทรวงวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวนะครับผมได้ดำเนินการปรับปรุงพื้นที่สาธารณะในหมู่บ้านคัมชอนนะครับผมให้เป็นพื้นที่รูปแบบของด้านศิลปะนะครับเพื่อทำให้หมู่บ้านเนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมนั่นเองนะครับ โดยมีการเชิญชวนนักศึกษาเอกศิลปะ ศิลปินมืออาชีพ รวมไปถึงเหล่าผู้อยู่อาศัยในพื้นที่นะครับผมมาทำการบำรุงรักษาปรับปรุงซ่อมแซมรวมไปถึงตกแต่งหมู่บ้านไปในแนวศิลปะ มีการทาสีใหม่ในแต่ละพื้นที่นะครับผมจัดตั้งพื้นที่สำหรับร้านค้าปลีกรวมไปถึงมีพิพิธภัณฑ์ทำให้หมู่บ้านวัฒนธรรมคัมชอนแห่งนี้นะครับผมกลายเป็นหมู่บ้านที่มีสีสันและมีความเป็นศิลปะมากที่สุดในปูซานนั่นเองครับ โดยหมู่บ้านวัฒนธรรมคัมชอนนี้นะครับผมมีงานศิลปะต่างๆให้เหล่านักท่องเที่ยวเนี่ยได้เดินชมกันอย่างมากมายเลยนะครับผมทั้งจิตรกรรมบนฝาผนังอาคารพื้นที่หรือแม้แต่บันไดนะครับผมแต่ไฮไลท์ของที่นี่นะครับผมที่เหล่านักท่องเที่ยวเนี่ยต่างบอกกันเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับผมว่าถ้ามาถึงแล้วต้องถ่ายรูปด้วยสักครั้งนะครับผมนั่นก็คือรูปปั้นเจ้าชายน้อยนะครับผมซึ่งเป็นตัวการ์ตูนจากนวนิยายชื่อดังเรื่อง The Little Prince นะครับผมของฝรั่งเศสนั่นเองนะซึ่งเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะมาต่อคิวเพื่อถ่ายรูปกันเป็นจำนวนมากเลยนะครับผมเรียกได้ว่าถ้ามาถึงหมู่บ้านแห่งนี้ต้องถ่ายรูปกับรูปปั้นเจ้าชายน้อยสักครั้งหนึ่งนะครับปัจจุบันนี้นะครับผมหมู่บ้านวัฒนธรรมคัมชอนนี้ก็ได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความโดดเด่นมากที่สุดในปูซานเลยนะครับโดยนับตั้งแต่มีการปรับปรุงหมู่บ้านครั้งใหญ่ในเมื่อปีค.ศ. 2009 การท่องเที่ยวในหมู่บ้านวัฒนธรรมคัมชอนแห่งนี้ก็เติบโตขึ้นเป็นจำนวนมากครับ โดยในปีค.ศ. 2015 นะครับผมมีนักท่องเที่ยวมายังหมู่บ้านแห่งนี้มากกว่า 1,400,000 คนเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมจากการที่หมู่บ้านแห่งนี้ยังต้องรองรับนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลกันเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับผมทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยบางส่วนเลือกที่จะย้ายออกไปนะครับผมทำให้เกิดบ้านว่างอยู่เป็นจำนวนมากเลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งของการพยายามที่จะปรับปรุงบ้านดังกล่าวนะครับผมให้กลายเป็นหอศิลป์เป็นพิพิธภัณฑ์รวมไปถึงร้านค้าต่างๆอีกด้วยครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของหมู่บ้านวัฒนธรรมคัมชอนนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าหลายๆคนที่ไปปูซานนะครับผมต้องไปที่หมู่บ้านแห่งนี้สักครั้งหนึ่งนะครับยังไงก็ถ้ามีโอกาสได้ไปเกาหลีแล้วก็อย่าลืมแวะไปที่นี่กันสักครั้งนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของเกาหลี 4 นาที EP นี้ครับ ถ้าหากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องราวต่างๆของเกาหลี สามารถติดตามเกาหลี Everyday ได้ทั้งทาง Facebook Fanpage YouTube Channel รวมถึง Podcast อีกหลากหลายช่องทางครับ